โอเคนะครับน้องๆ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่นะครับ Ryu X ทู ก็วันนี้เราก็อยู่กับเกมทำลายเมืองอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็วันนี้กูจะพาพวกมึงมาทำลายเมือง อ่ะ ไอ้เหี้ยกูทำคลิปดราม่าก็ว่ากูก๊อปเข้าก๊อปคนนู่นก๊อปคนนี้อ่ะตอนนี้กูก๊อปใครอีกทุย ตอนนี้กูก๊อปใครอีกไหมฮะกูถามดิ ไอ้เหี้ยถ้ากูก๊อปมึงก็ส่งมาให้กูดูนะ มึงส่งมาให้หมดด้วยไอ้เหี้ยแม่งคุย ส่งมาให้หมดเลยนะไอ้พวกที่ทำคลิปพวกเนี้ยไอ้เหี้ยไม่รู้ว่าใครทำไปบ้างแล้วที่ที่ แต่ที่รู้กูว่า ทำอ่ะเออไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่าแบบ จะเล่นได้แบบแค่คนเดียวไอ้เหี้ยกูก็เล่นได้เหมือนกันไอ้สัตว์กูก็มีปัญญาเล่นเหมือนกันครับไม่ว่าจะเกมอะไรอ่ะ โอเคก็เป็นเกมทำลายเมืองนะก็มันมีอะไรบ้างวะเนี่ยโห จะมีพวกขีปนาวุธว่ะเยสแล้วก็ภัยธรรมชาติ แล้วก็จากจากเหี้ยอะไรวะเนี่ยกูไม่รู้อ่ะอุ้ยไอ้เหี้ยนี่คืออะไรเนี่ยกงจักรเหรอวะกูไม่รู้อ่ะ เยสมีปลาหมึกไดโนเสาร์เฮ้ยชื่อตัวเหี้ยนี่ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกับไอ้พวกอันกระจอกกระจอกก่อนนะครับ เฮ้ย กูหลังไหนดีวะเนี่ยไหนๆก็จัดสักหน่อยละกัน เอาแม่งหลัง หลังนี้ละกันไอ้เหี้ยกูจะสมมุติว่าหลังนี้คือหลังไอ้ที่แบบ นี่คือหลังของคนดูที่ชอบมาด่ากูนะ กูบอกเลยจัดไปหนึ่งดอก เหี้ย เอฟเฟกต์เกมนี้ก็ใช้ได้เนี่ยขนาดกูปรับภาพกระจอกกระจอกแล้วก็ยังแบบทำเครื่องกูกระตุกได้เนี่ยไอ้เหี้ยเอาเรื่องว่ะ ก็แบบ ครั้งยังไม่พอกูต้องย้ำย้ำย้ำ ตายห่าไปได้สัตว์ตายตายตายไปได้ แดงเกินไปปรับภาพให้สวยๆหน่อยละกันนั่นเองก็ทำคลิปอ่ะนะ สมุสมิช เฮ้อ บอกไว้ก่อนเลยว่าอย่ามาห้าวกูกูบอกแค่นี้แหละ เป็นไง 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 เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันเลยละกัน อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเรามาแบบเอ้า เฮียอะไรเนี่ย ปัญญาอ่อนนี่เฮียโฆษณาพ่อมึงอ่ะ เคคนดูตอนนี้เราก็อยู่กับ เออนาซาใช่ปะอยู่บนดวงจันทร์นะตอนเนี้ย เฮียบนดวงจันทร์แบบ หิมะตกไม่ได้ด้วยบนดวงจันทร์แบบเกมนี้แบบโคตรสมจริงบนดวงจันทร์แบบบนดวงจันทร์แบบไม่มีหิมะเอ้ยไม่มีหิมะตกนะ เฮ้ยแบบสมจริงเห็นโลกไหมกูทำลายโลกเลยไหมวะเฮีย เราแบบ อันนี้อันนี้คืออะไรวะเอากะกะเอ้ยนี่ไงพุใช่ปะใช่พุปะ อุ้ย เชียพุ เอาเอาเอาล่วงล่วงล่วงเอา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  พังไปซะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ก็ถือว่าอันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เยสเยสจุดพลุจุดพลุ เชสเชสเชสโคตรสวยอะคนดู หัวอะไรพังสะพานดีวะคนดู นี่เลยขีปนาวุธใช่ไหมวะ เหี้ยอะไรน่ะ โอ้ย เออเออพื้นสะพาน เฮ้ยตึกตึกตึกร่วงตึกร่วงเอาเอารถก็โง่อีกเอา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 ไอ้เชี่ยนี่โง่ไอ้เชี่ยนี่โง่เอา ช่วยกันขับดีๆเถอะ กูบ้าไหมเนี่ยฆ่าคนเนี่ยไอ้เหี้ย เอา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  มึงหยุดสิ มึงก็ยังขับ ไอ้เหี้ยแต่ละคนดู จมน้ำไอ้เหี้ยรถจมน้ำไหนๆก็ไหนๆแล้วอะ พังไส้มด กลางคืนอย่างเงี้ยเราก็ต้องให้มีหิมะตกเว้ยถึงจะสวย เยสโคตรสวยอะไอ้สัตว์เย็ดแม่ เชี่ย เยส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 มีรถลอยได้ว่ะเมืองอนาคตเมืองอนาคตเย็ดเข้มึงเห็นไหมคนดูเชื่อเมืองอนาคต กูบอกเลยเมืองอนาคตแม่งเจอนี่เลย เขาเรียกว่าอะไรกูก็ไม่รู้อ่ะขีปนาวุธหมดอะกูจังหวะเนี้ย เอาตรงไหนดีวะคนดู ฮ่า เอาบ้านหลังนี้อีกละกันเฮ้ยเอาเปลี่ยนหลังเอาแบบสักหลังนี้ละกันหลังแถวนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านนายกไอ้เหี้ยบ้านของคุณประยุทธ์ประยุทธ์นะครับก็ เออไอ้เหี้ยมึงตอแหลนักใช่ไหม ตายห่าไปได้ไอ้สัตว์ ฟังกูแรกเลย เอ้า ใจเลยฟังตอนแรกอ่ะ เออคุณดูอันต่อไปเราไปใบไม้เลยกันพายุพายุฝนฟ้าคะนองเฮ้ยฟ้าผ่าว่ะไอ้เหี้ย ข้าคือเทพแห่งสายฟ้าข้าจะลงทันเจ้า เปียงเปียง แค่ลมพัดกูว่าไม่น่าเป็นไรหรอกแค่เมืองโยก เฮ้ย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  โอ้เฮ้ย ลมที่ลมลมบอลสุนที่ไหนเนี่ยเอาเอา เอาโง่อีกเอาแล้วมึงก็ยังจะขับชนอีกอ้าเออ อากาศแจ่มใสจังเลยวันนี้เพื่อนอะไรประมาณนี้ก็ <coughs> เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันค่ายทหารเต่าของไอ้ตู่นี่ว่าตู่ไม่ใช่ไม่ใช่ลุงตู่นายกนะตู่เพื่อนรักผมเองเออเป็นค่ายทหารเก่าของตู่เพื่อนรักผม ก็ไหนๆก็เป็นค่ายทหารเก่าแล้วนะครับก็เฮ้ยอะไรวะเราก็จะทดลองอันนี้ใหม่เลยละกันมันคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ ภูเขาไฟเหรอ เฮียอะไรเนี่ยอยู่ดีภูเขาไฟโผล่ขึ้นมาเฉยเลยกูงงไอ้เหี้ย อุ้ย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 เอาค่ายทหาร เอา เอา ในรถที่นี่ขับมาไหมเนี่ยชนอ่าเรียบร้อย สามคัน เออมึงรู้ว่าของตรงของตกมึงก็ยังจะแบบขับมาชนอีกเอออ่ะอ่ะ ตายซะไอ้สัตว์ เราจะเพิ่มความคมชัดให้กับภาพนะครับ โอเคนะครับคุณดู อันต่อไปก็คือวิทยาศาสตร์อันนี้คืออะไรกงจักรเหรอ วิทยาศาสตร์เหี้ยเป็นกงจักรเดี๋ยวกูจะปาใส่เนี่ยน่าจะเป็นกงจักรยักษ์อะ ฮะ กงจักรแม่งคืออะไรวะเนี่ยหลุมดำใช่ไหมวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งดูดแม่งดูด แม่งดูด ไปแล้วไปแล้วไปแล้วตึก เอ้า เคียดูดไปก็ดูดไม่หมดไม่ดูดเข้าไปอีกเออ มันคืออะไรวะมันทำมันทำให้ของลอยขึ้นไปได้เอ้ยทำให้ของ เหี้ยอะไรอ่ะ ตึกเก่าตึกพังหมดเลย โอ้ เอา ชิ้นนี้ลอยขึ้นอีกอ่ะ แงบตบ นี่อุกกาบาตกูรู้เลยนี่อุกกาบาต ปุ๊บ แอง กูก็นึกว่าจะตกมาช้าๆนะแม่งตกมาทุ่มเลยอ่ะ ลงสะพานลงรถจมน้ำหมดพังพังซะอีกครับ ตึก เรียบร้อยเหี้ยหมด มันก็ไวไป ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย เราจะลองอันที่น่าสนใจสนใจหน่อยละกันเฮ้ยแม่งมันก็น่าสนใจหมดอ่ะคุณดู อะไรวะน่ะอุกกาบาตเหรอน่ะ พลังขึ้นเต่าเหรอ เรียบร้อย เอาโง่อืมไอ้เหี้ยกูว่าคนเมืองเนี้ยมีแต่โง่โง่เอาเอาขับตกอีกเอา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  คืออะไรวะ ฟึบ อะไรวะเนี่ย กูดูทรงแล้วแม่งทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยเนี่ย มันโผล่มาทำควยเลยมันทำเหี้ยอะไรได้เนี่ยคนดู อะไรวะมันทำอะไรได้วะเฮ้ย มึงโผล่มาเฉยๆแล้วก็ เหี้ยอะไรวะน่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โอ้ โอ้มันวาร์ปได้เหรอแบบมันเปลี่ยนที่ไปได้ แบบ ไปตรงนี้เออไอ้นี่เอ้ยตึงอันนี้ตึงอันนี้ตึงจริง นี่กูว่าเอาสัตว์ประหลาดบุกดีกว่าคนดูกูอยากเห็นไดโนเสาร์อ่ะ กลางเมืองเลยกัน อุ้ย อุ้ย มาแล้วจังหวะนี้ไดโนเสาร์ของข้า ไดโนเสาร์หรือกอดซิลล่ากูก็ไม่รู้ เชี่ยมันจะทำอะไร ก็อดซิลล่าเนี่ยว่ากูก็ไดโนเสาร์ พ่อมึงกับกูสั่งทำลายเมืองเดียวมึงก็ล่อไปครึ่งเมือง เฮียรถกูก็ลอยไปลอยมาอย่างนั่นน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวกูลองนี้ดิมันคืออะไรวะ มันใช่ตัวที่มันแบบมุดอยู่ในทรายในทะเลทรายไหมวะคนดู โอ้ โอ้ ยอย่าลาด ลอยเรียบร้อยเมืองพังพังพัง พังไอ้สัตว์ กูดูแล้วกูคืนใส่บดูพวกเคียนี่แล้วไปสักอันนึงกัน ปึ๊บ เหี้ยอะไรเนี่ย เอ้ยไอ้เหี้ยดูดูนี่มันยิงใช่ป่ะน่ากลัวไอ้สัตว์ อ๋อไอ้เหี้ยเหมือนเสียงตดอ่ะ ไอ้เหี้ยมันเสียงตดอะไอ้ วิโออ่ะ ดูดของไป นี่มันปล่อยเหี้ยลงมาเนี่ย จิ๋วแต่แจ๋ว โต มีเหี้ยนะ ไม่มีเหี้ยอะไรกูเล่นละ อ่า เฮ้ยเฮ้ยมันมีเหี้ยอะไรกูกดเนี่ย เย้ดูดดูดดูดขึ้นดูดขึ้นกด เอ อะ เชี่ยน่าสนใจ แม่เชี่ยตึง เอามันลงมามันลงมา อ๋อไอ้เหี้ยแล้วกูเล่นในคอมด้วยไอ้สัส ไม่ได้ตั้งกลุ่ม ไอ้ไงเนี่ย เออ มาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ย ก็สำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับดู มาแล้ว มาแล้ว เนี่ยว่าหน้าตากอซิล่าเฮ้ยมันเป็นดูตามันดิใช่ตาไหมน่ะเฮ้ยมันใช่กอซิล่าตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ไกลพันเหรอวะมึงดูตามัน มึงตื่นหรือยังไอสัตว์ <laughs> ตื่นหรือยัง <laughs> เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูสัตว์ประหลาดตัวนี้ อุ้ยเหี้ยเบ้ กูเห็นแล้วกูเหี้ยสยิกสยีมันชิบหายเลยวะ มากดป่วยเล่นๆไอตัวขี้หน้าตาเป็นไงวะ แหวะ กิ้งกิ้งกือจ้ะ ว้า เอา ไปซะแล้วก็สำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับโอเคนะครับไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
お前はもう死んでいる。
うつむいたこの手がトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けたいのに泣いた、怖いんだ。